ท่านผู้ชมเอ้ยดู ลูกปลาหมอทั้งนั้นเลยเอามาพ่อแม่พี่น้องนี่ เริ่มแล้วนะครับผมฤดูการใส่ลี่ใส่แยงเขียวโอ้ดูครับปูเต็มไปเลย อ๋อลูกปูดูครับปลาหมอเฮ้ยปลาหมอเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมดู ดูครับปลาหมอนะครับลูกปลาหมอเต็มเลยนะครับ ดู ไอ้เงี้ยเลยลีเขานี่นะครับผมนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับลูกปลาหมอนะครับผมนี่ใส่ลีโอ้พี่น้องไอ้สะออนคักนู่นู่นู่อุ้ยลูกปลาหมอครับเยอะแยะเลย ท่านผู้ชม อุ้ยสะออนแท้ ดูปลาหมอเข้าลีครับผม ท่านผู้ชมดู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  เยอะหลายเยอะแยะเลยครับผม อุ้ยลูกปลาหมอลูกปลาช่อนนะครับเยอะแยะเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ปูนาเข้าลีครับผมออดนี่ อุ้ยปูนา สวยๆเลย วันนี้เรามาดูลี่นะครับลุงชิน
มาดูลี นี่บานลวก
<laughs> เอาลุงชิน
ไม่เฮย
ได้ข่าวว่ากู้ลี่นี่ได้ปลา ขายกัน
ขายทั้งวันแล้ว
หลายรอบเลย
ขายทั้งวันแล้ว
<laughs> สุดยอดมากเลย
ไอ้ถ้า
โอ้
ไอ้มันจื้อเลย
พี่น้อง นู่
ว่าคันไอ้น้องเมียน้อยน่ะแต่จู
ป
ที่นี่ไม่เมียน
ลาพรานดำเด้อ
เลย
ปลาคางดำ
มาถึงสุรินทร์แล้ว
หมอคางดำมีไหม
นี่คือโอ้ยพี่น้องดูดูดู
มาถึงสุรินทร์แล้ว
เป็นครุครุเลยดิ
โอ้
เจริญคลัง
พวกเราเรื่องเงี้ยเลย
ดูกับวิธีการของยายนะครับผม
วิธีการของยาย
นี่ครับผม
เลยก็
นี่ครับ
ฮอตนี่ก็ได้เลยฮอต
โอ้ปลาหมอ
เนี่ย คางดำ
ดูดูดู
เยอะเลย
เนี่ยคางดำไหนโอน
เป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นตัวนะครับนี่นะครับผม
ดูดิ ดูดิ
โอ้กี่ใจบ่อยู่
เอ
โอ้น้ำท่วมนะ
้ย เอาไปเทสะไป
ที่สะอะไรไข่ ไก่เยอะแยะแล้ว
เมื่อกี้เหมือนมีลูกปลาไหลตัวน่ะใช่หรือเปล่า
ปลาลุดกระเจี๊ยบ
ปลารดเจียพางเมียนห้อง
ปลาลุดมาตู
เนี่ย มีปลารดด้วยนะครับผม ตามหลักแล้วหายาก
เดี๋ยวตังออกก่อน
ปลารถพักวัดเฉย
ดู นู่นเลยดูเลยเดินมาเร็ว
ปลาคางดำ ปลาคางดำ
เอลิถ้ากระดาษเงี้ยเนี่ยติ๊กโง่
ไตรแนงเมียนมั้งนู่นเด้งไตรแนงลุงมุ เมียนดิ
นมเธอ
ไตรไกล อู้เป็นถังสีเลย
ครูวันโฮไว้ครูวันโฮไว้เลย
เอ๊ะ
เออ
ไม่ยังไม่กินละ
ยังไม่กิน
ยังไม่กินให้
สะออนเท
อืด
เอลิถ้ากระดาษเงี้ย เองเนี่ย
สะออนเทดูท่านผู้ชม
เด็กตัวดอลตะครู
นี่
รู้จับมันได้
เกินดอล
เอ้ย
นี่โมดอล
โอ้อาจารย์คงก็มาครับผมอุ้ยวันนี้อาจารย์คงกระโด นี่มาช่วยตายกลี่อาจารย์คงเนี่ย ยอดเลย นี่แป๊บเดียวตอนผมมารอบหนึ่งเข้านิดเดียวนี่แป๊บเดียวหนึ่งเป็นถังเลยเนี่ย เคยดูตอนกลางคืนเด้อพี่น้องเอ้ย ดูครับผม ยอดนะครับผม
แกไม่ก็คนลือแล้วโน่
เป็นถังๆเลยนะครับผม
ปีโรงเรียน
นี่ครับผมบรรยากาศ
ปลาได้เยอะค่ะโน
ยกลี่นะครับผม ต้นฤดูกาลนะครับฝนเพิ่งมานะครับได้ปลากันเยอะเลยนะครับตานะครับ
ครับผม
จับไล่ปูด้วย
นี่ นะครับ
ได้ปูด้วย
จานคงก็มาด้วยโอ้ยตาพาจานคงมาด้วยไหม <laughs> นี่จานคงกระดู นายยกมือเยี่ยมนี่เยี่ยมไปเย้
ไอ้เจ้าผิดเนี่ย
เอาจับปลาแล้วจานคง
น่าจะจุเนี่ย
จานคงจับปลา
นี่คนจุนี่
ปลาลี่เด้อนะครับผม ดูทำไมตัวนี้ตัวใหญ่แท้หมอนี่นะ รุ่นแรกมั้งเนี่ยเนาะ
รู้ไหมทมเลยป่ะ
รุ่นแรก นี่ครับผม นะครับคุณยายศาสตร์กับตาชินนะครับอันนี้คุณครูก็มานะครับ
เทมาดู
คุณครูธีรศักดิ์
เตลือถ้าเก็บอะไรไอ้งงเลยทำเนี่ยตึก
สุดยอด
ไม่มีเยอะต่อ
สะออนมากครับท่านผู้ชมดูครับผม
ใหญ่
นู่ เป็นถังๆ <laughs> ฝนมาแล้วครับผมเทเลย จวด ท่านผู้ชมเอ้ยดู ลูกปลาหมอทั้งนั้นเลย
คือสัตว์น้องสัตว์ให้แม่ยุยตีนูลัก
น่า
ตีลูกใจมึงกับชายหาดเนาะ
อ๋อ
40 กว่าตันอ่ะ ถ่ายแกสัตว์ลักเลย ไม่ข้าวหรอกชายแม่
สุดยอดเลย